ปึ๊บ จุดจุดจุดอุ้ยแฮกปะเนี่ยแฮกปะเนี่ย อุ้ยแฮกครับโอ้เยี่ยม น่ะเห็นปะใส่เกาะ นะ กันมันจะกินแอปเปิลคว้ามาคือโอ้แฮก เออเฮ้ยแบบนี้มันจังเกิน ต้องคว้าแชมป์ จึ๊บ แล้วเราเอาอะไรมาเนี่ย จึ๊บ มันต้องขึ้นมามันต้องขึ้นมาไอ้หนู ทำอะไร ทำอะไรครับ ในของก็ไม่ตกบท เจ้านายจะยิงเราแน่ๆเลย ไป เออ เสียใจด้วยเสียดายแทนจัง อืม น่าจะหมดแล้วแหละ โอ้ยังยัง โอ้ยัง โจโจอย่าอย่าหาเรื่องผมผมทำอะไรไม่ดี สวัสดีครับเราเองเออเจอ ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่าผม หลับให้สบายเพื่อน ติ๊กโอเคนะครับผมเจอกันใหม่พัดหน้าสุดครับ สั้นๆเลยนะ